แจกเงินเยียวยารอบใหญ่วันนี้รอลุ้นอีกแจกต่ออีก 8 แสนคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะโดยผ่านการลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ก็ได้เริ่มทยอยคัดกรองแล้วก็โอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและบัญชีพร้อมเพย์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะซึ่งนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยรายได้จากโควิดว่าในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนได้อีกจำนวน 3 ล้านคนซึ่งจะทำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์รวมทั้งหมดกว่า 11 ล้านคนโดยแบ่งเป็นวันที่ 5 พฤษภาคมก็คือวันนี้นะคะจะโอนได้ประมาณ 8 แสนคนวันที่ 6 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันหยุดอีก 100,000 คนและวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมก็จะโอนอีกวันละ 1 ล้านคนที่สำคัญผู้ที่เพิ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรกก็จะได้รับเงินเบิ้ล2 เดือนรวมยอดเดือนเมษายนและก็เดือนพฤษภาคมรวมเป็น 10,000 บาททันทีนะคะนายลวรณกล่าวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ